เงินก้อนใหญ่ของคนวันศุกร์ในวันที่ 16 เมษายนนี้เป็นอย่างไร ฝากกดหัวใจ กดติดตามและกดแชร์ ถ้าชอบก็กดสี่เหลี่ยมเก็บไว้ดูได้เลยนะคะ คนวันศุกร์คะ คุณจะโชคดีนะคะ คุณจะถูกลอตเตอรี่ค่ะ คุณจะได้เงินก้อนใหญ่ค่ะ หรือได้ของมีค่ามีราคาแบบดวงดีสุดๆเลยนะคะทำอะไรก็รวยอ่ะ ได้เงินได้ทอง สิ่งดีๆกำลังเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ คุณเป็นดวงเศรษฐีรู้ไหมคะคุณมีความมุ่งมั่น คุณอยากที่จะประสบความสำเร็จในชีวิต คุณเห็นเส้นทางชีวิตของตัวเองอย่างชัดเจนเลยนะ แต่คุณกลัวที่จะเดินไปข้างหน้า คุณกลัวปัญหาและอุปสรรคที่รอคุณอยู่ ในหัวคุณเนี่ย คุณมีโปรเจกต์หลายอย่างที่คุณอยากจะทำเยอะไปหมดเลย ไอ้นู่นก็อยากจะทำ ไอ้นี่ก็อยากจะทำ พอคุณเห็นแนวทางว่าทำแล้วมันรวยได้ คุณก็เลยอยากจะทำมันทุกอย่าง แต่คุณยังไม่รู้วิธีการทำ คุณเลยยังไม่ตัดสินใจลงมือทำสักทีคุณจะได้เงินก้อนใหญ่นะคะ คุณจะได้สร้างโอกาสทางการเงินใหม่ๆ เพียงแต่คุณต้องเชื่อมต่อพลังของคุณกับพลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้ค่ะ ยิ่งคุณมีความขัดแย้งระหว่างความฝันกับความสำเร็จเนี่ย คุณกังวล คุณไม่กล้าตัดสินใจ คุณไม่มีความมั่นใจ สาเหตุเพราะคุณหมดพลัง และการหมดพลังเนี่ยมันส่งผลถึงเงินก้อนใหญ่ที่คุณจะได้แบบเร็วๆ มันได้ช้าลงไงคะ เพราะความลังเล เพราะความไม่แน่ใจของคุณนั่นแหละถ้าคุณต้องการสร้างพลังสร้างความมั่นใจในการตัดสินใจเนี่ย เพื่อที่จะให้ได้เงินก้อนใหญ่ แนะนำคนวันศุกร์นะคะ ให้สวดคาถาเงินล้าน 22 จบก่อนนอนค่ะ แต่ถ้าคุณต้องการจับเงินล้านแบบมั่นใจว่าได้แน่ๆ แบบไม่ต้องสงสัยไม่ต้องลังเล ไม่ต้องกลัวอะไรเลยเนี่ย ให้คุณสวดคาถาเงินล้าน 108 จบค่ะโดยให้คุณใช้สร้อยประคำยูคาไนท์เนี่ยเป็นสื่อเชื่อมพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กับพลังในตัวคุณ จะทำให้ตัวคุณเนี่ยมีพลัง และจะทำให้คุณเนี่ยจับเงินล้าน และดึงดูดเงินก้อนใหญ่ที่คุณต้องการได้อย่างง่ายดายและเร็วขึ้นค่ะ เลขนำโชคของคนวันศุกร์คือเลข 1 เลข 4 และเลข 7 นะคะ ขอให้คนวันศุกร์โชคดีในวันที่ 16 เมษายนนี้นะคะ